สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Pokemon Unite นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโยคุบะริสึโปเกมอนที่มีความสามารถค่อนข้างที่จะหลากหลายด้านมากๆนะครับ จะเอาไปเป็นตัวแท้งก็ได้ ไปเป็น support ประจำทีมก็ได้ หรือแม้กระทั่งเอาไปเป็นตัว damage ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ฟังมาจนถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนคงอยากจะทำความรู้จักกับโยคุบะริสึให้มากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดย ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม เว็บไซต์ที่มีบริการเติมเกม Pokemon Unite ในราคาสุดคุ้ม เติมเองได้ง่ายๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ เลือกเติมเกมออนไลน์ที่เมนูมุมบน จากนั้นเลือกเติมเกมออนไลน์ ไอ ดี Pass เลือก Pokemon Unite เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม กรอกรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน รอระบบเติมเงินให้อัตโนมัติก็เป็นอันเสร็จสิ้น หากใครสนใจใช้บริการก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับโยคุบะริสึนั้นเป็นโปเกมอนที่ถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่ง Defender หรือว่าแทงค์นั่นเองครับ แต่ในส่วนของความสามารถต่างๆนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ รวมไปถึงการสร้างความเสียหายเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ขาดหายไปนะครับนั่นก็คือการมอบสถานะผิดปกติหรือว่า ซี ซี ให้กับศัตรู ซึ่งหากเทียบกับโปเกมอนสาย Defender ตัวอื่นๆแล้ว ก็อาจจะดูน้อยไปสักหน่อยนะครับ ในส่วนของร่างวิวัฒนาการนั้นในช่วงเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสี่จะยังคงอยู่ในร่างของโฮชิกะริสึก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโยคุบะริสึในเลเวลห้าครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับโยคุบะริสึให้มากยิ่งขึ้นด้วยการมาดูในส่วนของสกิลกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยในช่วงเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสามนั้น เราสามารถที่จะเลือกปลดล็อกสกิลได้เป็นจำนวน สอง ท่าด้วยกันครับ นั่นก็คือ Tackle กับ Defense Curl ซึ่งในส่วนของ Tackle นั้นนะครับ ก็จะเป็นการพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับ เพื่อทำการสร้างความเสียหาย อีกทั้งนะครับ ก็ยังสามารถที่จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลงได้อีกด้วย แต่หากทำการกดใช้งานสกิลนี้ ในขณะที่เอฟเฟกต์ของสกิล Covet ยังทำงานอยู่นะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะเลือกทิศทางในการพุ่งไปได้ แต่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าแทน นอกจากนี้นะครับจำนวนเบอร์รี่ที่อยู่กับโยคุบะริสึเนี่ยก็จะทำการลด cooldown ให้กับสกิลนี้ได้อีกด้วย โดยจำนวน cooldown ที่ถูกลดนะครับก็จะอ้างอิงจากจำนวนของเบอร์รี่ที่มีอยู่นั่นเองครับ และสำหรับในส่วนของสกิล Defense Curl นะครับก็จะเป็นการสร้างโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายให้กับโยคุบะริสึในช่วงระยะเวลาสั้นๆ นอกจากนี้นะครับหลังจากที่ทำการกดใช้งานสกิลนี้แล้วเนี่ยก็จะมีเบอร์รี่นะครับตกที่บริเวณด้านหน้าเป็นจำนวนหนึ่งลูกต่อการกดใช้งานหนึ่งครั้งอีกด้วยครับ ต่อมาครับ เมื่อเราทำการเก็บเลเวลให้กับโยคุบะริสึไปได้จนถึงเลเวล ห้า เราสามารถที่จะอัปเกรดสกิล Defense Curl ให้กลายเป็น Starved Cheek หรือว่า Covet ได้ครับ โดยในส่วนของ Starved Cheek นั้นจะเป็นการปล่อยเบอร์รี่เป็นจำนวนมากนะครับออกมาที่บริเวณด้านหน้าโยคุบะริสึซึ่งโยคุบะริสึเพื่อนในทีมรวมไปถึงศัตรูเนี่ยสามารถที่จะเก็บเบอร์รี่นี้เพื่อทำการฟื้นฟูพลังชีวิตได้นะครับ แต่หากโยคุบะริสึนะครับมีพลังชีวิตที่เต็มและทำการเก็บเบอร์รี่นี้ก็จะทำการเปลี่ยนการฟื้นฟูพลังชีวิต เป็นการมอบโล่ป้องกันให้กับโยคุบะริสึแทน นอกจากนี้นะครับหากมีเบอร์รี่อยู่บริเวณใกล้ๆกับโยคุบะริสึถึงแม้ว่าโยคุบะริสึจะยังไม่ได้เก็บนะครับแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของโยคุบะริสึนั้นก็จะถูกเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยครับ ซึ่งหากเรานะครับทำการเก็บเลเวลโยคุบาริสึไปได้จนถึงเลเวล สิบเอ็ด นะครับ ก็จะทำการอัปเกรด Starved Cheek ให้กลายเป็น Starved Cheek Plus ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำการเพิ่มจำนวนเบอร์รี่ที่จะถูกปล่อยออกมาหลังจากที่กดใช้งานสกิลนี้ให้มากยิ่งขึ้นครับ หรือจะทำการอัปเกรดสกิล Covet ซึ่งสกิลนี้นะครับก็จะมีความสามารถโดยการที่จะทำให้โยคุบาริสึสามารถเคลื่อนที่ได้โดยอัตโนมัติในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งในขณะนั้นนะครับหากทำการเดินผ่านโปเกมอนคีป่าหรือว่าศัตรูเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหาย พร้อมทั้งงัดศัตรูเหล่านั้นขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วย ซึ่งในระหว่างที่เคลื่อนที่โดยอัตโนมัตินี้นะครับก็จะทำการปล่อยเบอร์รี่ออกมา ซึ่งหากโยคุบาริสึนะครับสามารถที่จะเก็บเบอร์รี่ที่ปล่อยออกมานั้นได้นะครับก็จะทำการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้อีกด้วย และยิ่งกินเบอร์รี่ที่ปล่อยออกมามากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้มากเท่านั้น นอกจากนี้นะครับในขณะที่เคลื่อนที่โดยอัตโนมัติด้วย Covet นั้น ก็ยังสามารถที่จะใช้งานสกิลอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ และหากเรานะครับทำการเก็บเลเวลโยคุบาริสึไปได้จนถึงเลเวล สิบเอ็ด เนี่ยก็สามารถที่จะอัปเกรด Covet เป็น Covet Plus ได้ ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้การสร้างความเสียหายด้วยสกิลนี้รุนแรงมากยิ่งขึ้น และการปล่อยเบอร์รี่นั้นก็จะถี่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ต่อมาครับเมื่อเราทำการเก็บเลเวลโยคุบาริสึไปได้จนถึงเลเวล เจ็ด แล้ว เราสามารถที่จะอัปเกรดสกิล Tackle ให้กลายเป็น Bullet Seed หรือว่า Belch ได้ครับ โดยสำหรับสกิล Bullet Seed นั้นจะเป็นการพ่นเมล็ดเบอร์รี่ใส่ศัตรูในทิศทางที่กำหนดอย่างต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งหากศัตรูนะครับได้รับความเสียหายจากสกิลนี้เนี่ยก็จะถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง นอกจากนี้นะครับหากโยคุบะริสึเนี่ยมีเบอร์รี่อยู่กับตัวความเสียหายที่ศัตรูจะได้รับจากสกิลนี้ก็จะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย และหากเรานะครับทำการเก็บเลเวลของโยคุบาริสึไปได้จนถึงเลเวล สิบสาม นะครับ เราสามารถที่จะอัปเกรด Bullet Seed เป็น Bullet Seed Plus ได้ ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้โยคุบาริสึนั้นสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยการใช้สกิลนี้ครับ ส่วนอีกหนึ่งสกิลอย่าง Belch ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูในพื้นที่ที่กำหนด ซึ่งหากศัตรูนะครับได้รับความเสียหายจากสกิลนี้ก็จะถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง เท่านั้นยังไม่พอครับ ในขณะที่เราทำการใช้งานสกิลนี้นะครับ หากโยโคบาริสึมีเบอร์รี่อยู่กับตัวมากเท่าไหร่ cooldown ของสกิลนี้ก็จะถูกลดลงมากขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่งหากเรานะครับทำการเก็บเลเวลโยโคบาริสึไปได้จนถึงเลเวล สิบสาม นะครับ ก็สามารถที่จะอัปเกรดสกิล Belch ให้กลายเป็น Belch Plus ได้ครับ ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้โยโคบาริสึนั้นสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูด้วยสกิลนี้ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับเมื่อเราทำการเก็บเลเวลให้กับโยคุบาริสึไปได้จนถึงเลเวล เก้า นะครับเราก็จะสามารถปลดล็อก Ultimate Skill หรือว่า Unite Move ที่ชื่อว่า Berry Building Fruit ได้นะครับซึ่งความสามารถของสกิลนี้นะครับก็คือโยคุบาริสึนั้นจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตก่อนที่จะทำการกระโดดไปยังพื้นที่ที่กำหนด ซึ่งหากมีศัตรูอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดนั้นนะครับก็จะได้รับความเสียหายและลอยขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วย นอกจากนี้นะครับหลังจากที่ใช้ Unite Move ไปแล้วในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับโยคุบาริสึเนี่ยสามารถที่จะกินเบอร์รี่ได้แบบไม่จำกัดจำนวน และก็ยังจะทำการ reset cooldown ของสกิลทั้งหมดของโยคุบาริสึอีกด้วยครับ มาดูในส่วนของการโจมตีปกติหรือว่า Basic Attack กันบ้างนะครับ โดยทุกๆการโจมตีครั้งที่ สาม ของโยคุบาริสึนะครับ จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งก็จะทำการปล่อยผลเบอร์รี่ออกมาเป็นจำนวนหนึ่งลูกบริเวณใกล้ๆตัวอีกด้วยครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของ Passive Skill นั่นเองครับ ซึ่งโยคุบาริสึนั้นสามารถที่จะกินเบอร์รี่ที่ร่วงลงมาได้นะครับ ซึ่งนั่นก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับโยคุบาริสึนั่นเอง นอกจากนี้นะครับโยคุบาริสึเนี่ยยังสามารถที่จะสะสมเบอร์รี่ได้มากสุดเป็นจำนวน ห้า ลูกด้วยกัน แต่เบอร์รี่ที่สะสมมานั้นก็อาจจะร่วงหล่นลงได้หากได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีครับ มาต่อกันที่ไอเทมที่ผมเลือกสวมใส่ให้กับโยคุบาริสึกันบ้างนะครับ โดยไอเทมชิ้นแรกก็คือ Buddy Barrier ครับ ถึงแม้ว่า Ultimate Skill ของโยคุบาริสึนั้นจะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตได้ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่รูปแบบของสกิลนั้นเป็นการกระโดดเข้าไปในวง fight ดังนั้นหากเราได้รับโล่เพิ่มเติมจาก Buddy Barrier เนี่ยก็อาจจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะยืน fight ได้นานมากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า Buddy Barrier นั้นก็ยังสามารถที่จะมอบโล่ให้กับเพื่อนที่อยู่บริเวณโดยรอบอีกด้วย ส่วนไอเทมชิ้นต่อมานั้นก็คือ Score Shield นั่นเองครับ ด้วยความที่โยคุบาริสึนั้นเป็นแท้งดังนั้นนะครับเราอาจจะเก็บเลเวลได้ช้า เนื่องจากว่าเราจะให้ตัว damage ที่ยืนเลนด้วยกันนั้นเป็นคน last creep ป่า ซึ่งการที่เราจะได้เลเวลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั้น ก็มาจากการ shoot นั่นเอง ซึ่ง Score Shield นั้นก็เป็นไอเทมที่จะทำให้เราเนี่ย shoot ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับหลังจากที่ shoot ไปแล้ว นอกจากจะได้ในส่วนของเลเวลแล้ว ก็จะได้ในส่วนของโล่และได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตอีกด้วย ส่วนไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Focus Band นั่นเอง ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่เหล่าแท้งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่มาอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากเมื่อใดก็ตามครับที่พลังชีวิตเนี่ยลดเหลือน้อย ก็จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มเติมให้ทำให้เรานั้นอาจจะยืน fight ได้นานมากยิ่งขึ้นเองครับ สุดท้ายนะครับสำหรับไอเทมที่ใช้ในเกมนะครับผมก็จะเลือกใช้เป็น สอง ชิ้นด้วยกันชิ้นแรกก็คือ อี เจ็ด Button ครับด้วยความที่โยคุบะริสึนั้นเป็นตัวละครที่มี Mobility ค่อนข้างที่จะต่ำครับดังนั้น อี เจ็ด Button เนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์พอสมควรเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับด้วยความที่โยคุบะริสึนั้นจำเป็นที่จะต้องรีบเก็บเบอร์รี่ก่อนที่ศัตรูจะเก็บไปก่อน ซึ่งเรานะครับก็สามารถที่จะเอา อี เจ็ด Button มาใช้งานในสถานการณ์แบบนี้ได้เหมือนกัน สุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Full Heal เป็นไอเทมที่สำคัญต่อโยคุบะริสึมากๆนะครับเนื่องจากว่าโยคุบะริสึนั้นเป็นแท้งที่จะยืนได้ดีจากการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่อง แต่หากเมื่อใดก็ตามครับที่ติดสถานะหลับหรือว่า stun หรือว่าถูกแช่แข็งก็แล้วแต่นะครับและไม่สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้โยคุบะริสึก็อาจจะยืนแท้งได้ไม่นานพอนะครับ สำหรับภาพรวมของโยคุบะริสึนั้นเป็นแท้งที่มีรูปแบบการเล่นที่ไม่เหมือนใครจริงๆครับเน้นยืน fight ได้เป็นระยะเวลานานๆจากการฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่อง แถมยังสามารถให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตได้อีกด้วย ดังนั้นนะครับหากหยิบโยคุบะริสึมาแล้ว support ในทีมก็อาจจะเป็นตัวที่เน้นปั่นป่วนศัตรูไปเลยก็ได้ หากคุณนะครับอยากจะเล่นกึ่ง sup กึ่งแท้งอะไรก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อีกด้วย ก็สามารถที่จะอัพสกิล Stab Chic มาคู่กับ Belt ได้นะครับก็จะทำให้สามารถทำได้ทุกอย่างเลย แต่ก็อยากให้ระวังในส่วนของการใช้งานสกิล Belt เอาไว้สักหน่อยนะครับ เพราะถึงแม้ว่าสกิลเนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง และก็อาจจะสามารถใช้งานติดต่อกันได้หลายครั้ง จากการสะสมเบอร์รี่ไว้กับตัวค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ในขณะที่ใช้งานนะครับ ก็จะทำให้โยคุบะริสึนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็อาจจะต้องระวังกันสักหน่อยนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะเล่นสายบุกตะลุยนะครับ ก็สามารถที่จะอัพสกิล Bullet Seed มาคู่กับ Covet ซึ่งทั้งสองสกิลนี้นะครับทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอีกด้วย โดย Covet นั้นจะทำให้โยคุบะริสึนั้นทำการเดินโดยอัตโนมัติ หน้าที่ของเรานะครับก็คือควบคุมทิศทางในการเดิน ซึ่งเรานะครับสามารถที่จะควบคุมให้โยคุบะริสึนั้นไปปั่นป่วนแนวหลังของศัตรูได้เลย โดยที่ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ เพราะในระหว่างที่ทำการเดินโดยอัตโนมัตินั้นโยคุบะริสึก็จะโยนเบอร์รี่ไว้ที่บริเวณด้านหน้าทำให้เราสามารถที่จะเก็บได้อย่างต่อเนื่อง และแน่นอนครับว่าในขณะที่สกิล Covet ทำงานอยู่นั้น เรายังสามารถที่จะใช้สกิล Bullet Seed ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งหากทั้งสองสกิลเนี่ยได้มา combo ร่วมกันแล้วบอกได้เลยครับว่าศัตรูเนี่ยมีหนาวแน่นอน เพราะนอกจากจะเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย แต่ปัญหาของ combo นี้ก็มีอยู่นะครับ นั่นก็คือการควบคุมนั้นค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับ โดยเฉพาะผู้เล่น Nintendo Switch ที่จะต้องกดหลายปุ่มพอสมควรเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการฝึกฝนกันสักหน่อยครับ หลังจากที่ผมลองเล่นมาสักพักนะครับ สกิลของโยคุบะริสึนั้นสามารถใช้งานได้ทุกสกิลเลยครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องทำการเลือกใช้สกิลนะครับให้เข้ากับสถานการณ์ โดยเฉพาะสกิล Stab Chic กับ Covet ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบเลือกใช้ Stab Chic มากกว่านะครับ เพราะว่าสามารถที่จะแจกจ่ายเบอร์รี่ให้เพื่อนๆที่อยู่ในทีมเนี่ยสามารถที่จะเก็บได้ด้วย แต่ถ้าหากเราหรือว่าเพื่อนๆในทีมเนี่ยไม่รีบเก็บศัตรูก็สามารถที่จะเก็บไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน และในกรณีเดียวกันนี้นะครับถ้าเราเจอโยคุบะริสึในทีมของศัตรู เวลาที่จะต้องสู้กันนะครับ เราก็สามารถที่จะแก้เกมได้ง่ายๆ โดยการแย่งเก็บเบอร์รี่ของโยคุบะริสึให้ได้นั่นเอง โยคุบะริสึฝั่งนั้นก็จะไม่มีเบอร์รี่ให้เก็บ ซึ่งนั่นนะครับก็ไม่ได้ส่งผลเพียงแค่ไม่ได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่องเท่านั้น แต่มันก็ยังส่งผลไปถึงความสามารถพิเศษที่จะได้รับเพิ่มเติมจากสกิลต่างๆ จากการสะสมเบอร์รี่ไว้กับตัวเยอะๆของโยคุบะริสึนั่นเองครับ และสำหรับข้อควรระวังนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเล่นโยคุบะริสึที่จะต้องรู้ไว้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือโยคุบะริสึนั้นเป็นแท้งที่ตัวไม่ได้หนามากครับ ที่ยืนดีๆได้เนี่ยก็เพราะว่าการฟื้นฟูพลังชีวิตอยู่ตลอดนั่นเอง ผู้เล่นนะครับต้องฝึกเก็บเบอร์รี่ไปพร้อมๆกับการต่อสู้กับศัตรู และด้วยความที่ตัวไม่หนามากนี่แหละครับ หากเจอ burst damage หนักๆเข้าไปเนี่ยก็อาจจะฮิวไม่ทันและตายได้ง่ายๆ ดังนั้นนะครับจึงต้องระวังในส่วนนี้ให้ดีเลยทีเดียวละครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจหรือว่ากำลังจะฝึกเล่นโยคุบะริสึนะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Pokemon Unite นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ